อะไรจ๊ะโรดิวเซอร์คุณค่ะค่ะเข้าใจแล้วล่ะค่ะที่บอกว่าให้เป็นพี่สาวของเธอนี่มันยังไงเหรอโปรดิวเซอร์คุณฉันนะ่ะเป็นพี่สาวของเธอนะมไม่ใช่เหรอจะต้องเป็นไอดอลเหรอแบบนั้นไม่รู้จะไหวไหมนะ แต่ไม่ยอมแพ้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันรักการเป็นไอดอลยังไงล่ะต้องฝึกเป็นพี่สาวนี่ใช่ไหมเธอเป็นคนบอกไม่ใช่เหรอเบลร้องด้วยกันหน่อยไหมทุกคนที่ส่งเสียงเชียร์ให้กับฉันฉันรักมันที่สุดเลยล่ะถ้าหากมีเธออยู่ด้วยกัน มันช่วยให้นึกถึงตัวเองในตอนนั้นน่ะทำได้ดีมากจ้ะกักเอร์องไอดอลมาสเตอร์